สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพอดีพี่แมนทำคลิปสูตรปลดหนี้แบบง่ายๆนะครับที่ทุกๆคนทำได้แบบง่ายๆเลยเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนนะครับในการที่เราจะปลดหนี้แบบง่ายๆนะครับลองดูนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเรื่องของ 1,800 บาทปั้นเงินล้านนะครับ 1,800 บาทนะครับปลดหนี้ได้อย่างไรแบบง่ายๆที่ AW9 ที่นี่นะครับปลดหนี้กันแบบง่ายๆอย่างไรไปดูกันนะครับสูตรที่นี่ต้องบอกว่าง่ายมากๆทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับไปดูกันเลยนะครับก็คือ 1 2 3 ทำเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นทุกท่านก็ปลดหนี้ได้แบบง่ายๆกันเลยนะครับไปดูข้อแรกครับก็คือเริ่มก่อนนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับข้อที่1นะครับเราเริ่มนะครับให้ได้อย่ามีข้ออ้างเป็นผู้บริโภคแพ็กเกจไซส์ S อยู่ที่ 1,800 บาทเมื่อกี้เลยนะครับเสร็จแล้ว ท่านทำหน้าที่ข้อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกข้อที่2ครับง่ายๆเลยนะครับก็คือประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อน2คนนะครับเพื่อนที่ต้องการปลดหนี้เหมือนเราหรือเพื่อนที่ต้องการที่จะได้สุขภาพที่ดีเพียงแค่2คนเท่านี้นะครับเห็นไหมครับจะมี S ซ้ายแล้วก็ S ขวาตามเงื่อนไขของทางบริษัท แบบนี้ทุกท่านก็จะได้รับนะครับโบนัสอยู่ที่780 บาทเลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ780 บาทนะฮะมาจากไหนครับบริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้วบริษัทก็จะทำการแบ่งกำไรก็คือโบนัสให้กับท่าน780 บาทแบบนี้ครับมาจากไหนครับมาจากการแนะนำนะครับ 1S ตรงนี้300 บาทต่อ 1S นะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็จะได้300 บาทต่อ 1S นี่คือค่าแนะนำนะครับต่อไปก็คือเป็นค่าบริหารทีมนะครับเพราะว่าเกิด2คนตามเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับก็คือเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว1คู่แบบนี้นะครับ S ซ้ายแล้วก็ S ขวาบริษัทนะครับก็จะคำนวณค่าบริหารทีมให้เราคู่แบบนี้ก็คือ180 บาทนะฮะ300บวก300เท่ากับ600 บาทบวกอีก180 บาท ทุกท่านจะมีรายได้780 บาทง่ายๆแบบนี้เพียงแค่ท่านเริ่มเพียงแค่ท่านทำนะครับก็มีรายได้ทันทีแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราก็ทำข้อ3ครับก็คือตาม2คนนะครับให้เขาทำเหมือนเราก็คือฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยให้2คนเนี่ยเขาทำเหมือนเราก็คือคนที่ซ้ายมือนะครับเขาก็มี2คนของเขาเขาก็รับไป780 บาทของเขานะครับ ฝั่งขวามือเช่นเดียวกันเขาก็มี2คนของเขานะครับเขาก็รับไป780 บาทนะครับเขาก็จะได้เหมือนกันทุกคนแบบนี้เลยนะครับไม่มีการเอาเปรียบกันนะครับเมื่อคุณเริ่มคุณทำคุณจะได้แบบนี้แต่เราจะมีรายได้ปลดหนี้ได้อย่างไรแบบง่ายๆแล้วก็จะมีรายได้หลักแสนหลักล้านได้ยังไงไปดูกันครับสิ่งที่สำคัญนะครับแนะนำได้ไม่จำกัดเลยนะครับก็คือ 1S 300 PV เนี่ยก็คือ300 บาท 1S นะครับแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพเริ่มต้นแค่ครั้งเดียวนะครับโอเคนะครับเราจะไปทำเงินแบบไหนไปดูกัน สิ่งแรกนะครับเราก็ต้องเริ่มให้ได้ก่อนคือเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับเสร็จแล้วเราก็ส่งต่อ 2 คน S ซ้ายแล้วก็ S ขวาตามเงื่อนไขทางบริษัทแบบนี้นะครับทุกท่านก็จะได้เท่าไหร่ครับแนะนำได้ S ละ 300 บาท 2S ก็ 600 บาทแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีการบริหารทีม 60% เป็นคู่แบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวา 1 คู่เนี่ยท่านจะได้คู่ละ 180 บาทเห็นไหมครับ180 บาทบวกด้วย 600 บาทนะฮะทุกท่านจะมีรายได้ 780 บาทนี่คือชั้นที่ 1 นะเมื่อเราเริ่มนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ตาม 2 คนนี่แหละครับที่เราแนะนำเนี่ยนะครับให้เขาทำเหมือนเราให้เขามี 2 คนเหมือนเรานะครับคนฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีซ้ายขวาของเขาเห็นไหมครับ2 คนของตัวเองเขาก็จะได้รับ 780 คนนี้ก็จะมี 2 คนของตัวเองเขาก็จะได้รับ 780 นะครับตรงนี้ก็เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ2 คู่ทางบริษัทก็ไม่ได้ให้ค่าแนะนำเรานะครับเรานะครับไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะได้ค่าบริหารทีมเป็นคู่แบบนี้คู่ละ 180 บาทเห็นไหมครับ180 บาทในฐานะที่องค์กรเกิดขึ้นโดยเริ่มต้นจากตัวเราเป็นหลัก ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีองค์กรบริษัทก็เลยนะครับตอบแทนด้วยให้เรานะครับเป็นค่าบริหารทีมเป็นคู่ละ180แบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวาแบบนี้นะครับนะฮะวันนี้เกิดขึ้นกี่คู่ครับ2คู่นะฮะก็รับไปนะครับ360 บาท นะฮะทีนี้2คู่ตรงนี้เขาก็ทำสูตรเดียวกันคือเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้เห็นไหมครับ2ส่งต่อคนละ2ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็4คู่นะฮะ4คู่คู่ละ180 บาททุกท่านจะมีรายได้720 บาทนะครับเพียงเท่านี้ทุกท่านก็ได้เงินทุนคืนเรียบร้อยแล้วทุกท่านก็ได้ทุนคืนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับที่เหลือกำไรคือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงดูแลสุขภาพไปแบบนี้นะครับแล้วต่อไปก็คือกำไรตลอดชีพเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยอยู่ที่เรานะครับทีนี้4คู่นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็ทำสูตรเดียวกันกับเราเริ่มทำตามแบบนี้นะฮะ4ส่งต่อคนละ2ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ8คู่เห็นไหม8คู่คู่ละ180 บาทท่านจะมีรายได้ 1,440 บาทนะครับเห็นไหมครับเราก็รับแบบเต็มๆนั่นคือกำไรท่านนะครับแบบ 100% เลย แล้วทีนี้8คู่เนี่ยส่งต่อคนละ2เช่นเดียวกันใช้สูตรเริ่มทำตามนะครับก็จะได้16คู่นะครับ8คู่ส่งต่อคนละ2ก็จะเป็น16คู่คู่ละ180 บาททุกท่านจะมีรายได้ 2,880 บาทแบบนี้ครับเห็นไหมครับท่านจะได้รับเพียงเท่าไหร่ครับแพ็กเกจท่านนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นเห็นไหมครับตามแพ็กเกจที่เราอัปเกรดเข้ามาคือ 2,000 บาทจะมา 2,880 ท่านก็รับเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นวันนี้ท่านไม่ต้องลงทุนเพิ่มก็ได้นะครับท่านก็รับ 2,000 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอยู่ที่เราแต่วันนี้คนที่เขาขยายออกไปเขามีรายได้เขาได้โอกาสเขาก็ไม่รอเราแล้วครับเห็นไหมครับ16คู่ส่งต่อคนละ2ได้เท่าไหร่ครับก็คือนะครับก็คืออยู่ที่นะครับ 32 คู่ คู่ละ 180 บาทนะครับ ท่านจะมีรายได้ 5,760 บาท ถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซส์ S ก็ยังรับอยู่ที่ 2,000 บาทเหมือนเดิมไม่ว่ากัน แต่วันนี้ถ้าท่านอยากได้เพิ่ม เพราะว่าอะไรครับ มา 5,700 ท่านรับ 2,000 รายได้ท่านหายเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทเลยในวันนั้น 3,000 บาทในวันนั้นเลยนะครับ ท่านก็อัปเกรดตัวเองนะครับ top up ได้จาก S เป็น L Leader นะครับ ประมาณเงินนะครับหมื่นกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ได้และเป็นแพ็กเกจไซส์ L ครั้งเดียวตลอดชีพเช่นเดียวกัน แต่รับเพิ่มจาก 2,000 บาทเป็น 20,000 บาทเลยนะครับโอ้มันเยอะนะครับ เป็น 10 เท่าตัวเลยนะฮะวันนี้มา 5,700 รับไปเลยแบบเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ 32 คู่เนี่ยที่เกิดขึ้นนะฮะเขาก็ส่งต่อคนละ 2 ทำสูตรเดียวกัน เริ่มทำตามนะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับ 32 คู่ส่งต่อคนละ 2 เป็น 64 คู่แบบนี้นะฮะคู่ละ 180 บาท ท่านจะมีรายได้ 11,520 บาทนะครับ แบบนี้ครับเต็มๆไปเลย เห็นไหมครับ 64 คู่ส่งต่อคนละ 2 แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น 128 คู่ ท่านจะมีรายได้นะครับ 23,000 เพียงแค่ 8 ชั้นนะครับ ก็คือ 128 คู่ 23,040 บาท ท่านก็รับแบบเต็มๆก็คือ 20,000 บาทเต็มๆเลยนะครับ มาแบบนี้ทุกๆวันนะฮะ30 วันต่อเดือนนะครับ ท่านก็จะได้รับเท่าไหร่ครับ 600,000 บาทต่อเดือน นะครับ 600,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้ว ครั้งเดียวคือจบแบบนี้ วันนี้มีธุรกิจอะไรที่ให้เราได้แบบนี้บ้าง วันนี้ถ้าเราต้องการเวลา 20,000 ต่อวัน หรือ 600,000 บาทต่อเดือนคำถามคือวันนี้เราจะทำธุรกิจอะไรนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าลูกจ้างอะไรไม่มีเลยครับ ท่านรับแบบเต็มๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ และก็ที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของธุรกิจนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องรักษายอด อันนี้คือจุดเด่นมากๆเลย เพราะว่าอะไรครับ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นมรดกได้จริง ๆนะครับ ที่อื่นเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นมรดกได้ เป็นมรดกได้นะครับ แต่ท่านต้องอะไรครับ ต่ออายุสมาชิก ท่านต้องรักษายอด วันนี้ถ้าท่านเองนะครับ สมมติว่าท่านส่งต่อมรดกให้กับลูกกับหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็แล้วแต่ ถ้าเขาเหล่านั้นไม่รู้วิธีการนะครับ ข้อมูลของทางบริษัทเขาสั่งซื้อรักษายอดไม่เป็นนะครับ เขาต่ออายุไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถามว่ามันจะเป็นมรดกได้ไหมครับ ทุกเขาจะมีรายได้ได้อย่างไรใช่ไหมครับ แต่ที่นี่นะครับคุณไม่ต้องรักษายอด คุณก็มีโอกาสรับแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ 600,000 ต่อเดือนเลยทีเดียว นี่คือนะครับเป็นสูตรปลดหนี้ที่แท้จริง เป็นมรดกที่แท้จริง วันนี้ถ้าเราจะหา2คนน่ะทำไมเราจะหาไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าทุกท่านน่ะรู้จัก2คนอย่างแน่นอน แค่นี้เองนะครับ แค่ 2 คนเท่านั้นทุกคนทำเริ่มทำแล้วก็ตาม ส่งต่อ 2 คนของตัวเองแบบนี้แล้วมันทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ 20,000 ต่อวัน 600,000 ต่อเดือนแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญทุกท่านก็จะมีอิสรภาพนะครับในการใช้ชีวิต คือไม่เป็นหนี้ นะครับ แล้วก็มีรายได้เพิ่มชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ ทุกท่านว่าคุ้มหรือเปล่าครับ ทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ